สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News Hour นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แน่นอนทุกวันศุกร์อยู่กับอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
และดิฉันอุศนีเอกอุศนีนะคะ ศุกร์นี้มาพร้อมกับข่าวสารอัดแน่นมาก แต่ก่อนอื่นคนกำลังตื่นตะลึงกับภาพที่อาจารย์เพิ่งโพสต์
ครับ
ลงใน Facebook อาจารย์ค่ะ
ที่จริงก็ตื่นตะลึงกันทุกภาพที่ผมโพสต์นะครับ แต่ว่าอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าถึงแม้ผมจะทำภารกิจในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเป็นกรณีพิเศษในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุ่มทั้งเวลาทั้งสติปัญญาและความสามารถที่ตัวเองจะทำได้ให้ได้อย่างดีที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่เคยลืมเรื่องคดีแตงโมเลย
ค่ะ
นะครับจะเรียนให้ท่านให้ท่านผู้ชมทราบว่า ทีมงานบ้านพระอาทิตย์นะครับโดยอาศัย ความเป็นโจทย์ร่วมในคดีของคุณแตงโมก็คือคุณแม่แตงโมนะครับที่มีสิทธิ์เพียงคนเดียวนะครับตอนนี้ ที่จริงไม่ใช่คนเดียวในฝั่งโจทย์นะครับจำเลยก็มีสิทธิ์โจทย์ก็มีสิทธิ์แต่คุณแม่มีสิทธิ์เพราะคุณแม่เดินมาที่บ้านพระอาทิตย์ คุณแม่ตัดสินใจเดินทางไป พร้อมกับเราที่ศาลนนทบุรีเพื่อขอเอกสารหลักฐานอันเนื่องกับเกี่ยวข้องกับคดีทั้งหมดใช้เวลานานครับเพราะใช้เวลาถ่ายสำเนาและต้องรับรองความถูกต้อง
ค่ะ อืม
นะครับให้ถูกต้องด้วย
คือเป็นกระบวนการแมนนวลทั้งหมด ไม่สามารถไปดาวน์โหลดอะไรได้เลย
แล้ว ไม่ได้แล้วเรียนให้ทราบว่าเรียนให้ทราบว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษและคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พยายามที่จะร้องขอต่อศาลในรูปหลายรูปแบบเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่สำเร็จที่จะหาเนื้อหาข้างใน
เออ
รวมถึงไฟล์ข้างใน
อืม
กล้องข้างในทุกอย่างข้างในนะครับยังไม่สำเร็จแต่วันนี้จะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า บ้านพระอาทิตย์ซึ่งหลายคนบอกว่าผมไม่ใช่ทนายไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
อืม
วันนี้เนี่ยศาลท่าน โดยการดำเนินการของคุณแม่และทีมงานบ้านพระอาทิตย์ได้สามารถเอาเอกสารมาได้จำนวนมากแล้ว
อืม
นี่คือเอกสารที่
โอ้โฮ
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราตั้ง เอ่อเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องแตงโมนะครับไว้ที่โต๊ะสำนักงานความหนาขนาดนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เห็นตรามูลนิธิอยู่ข้างนอกนะครับอยู่หน้าปกทั้งหมดเลยเพราะเราแบ่งแยกแยะว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร
ค่ะ
เราเพิ่งได้ไม่นาน เฉพาะได้วันแรกก็ทำหน้าที่ในการเรียบเรียงก่อน
ค่ะ
เพราะการเรียงนั้นสำคัญที่สุด
ใช่
แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ แต่จะเรียนท่านผู้ชมว่า ทำไมเราต้องคัดในสิ่งเหล่านี้เพราะเรา ได้มีการร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษทำการสืบสวนสอบสวนว่า มีเจ้าหน้าที่รัฐ สมรู้ร่วมคิด รู้เห็นเป็นใจในการช่วยเหลือใครบางคนหรือคนบนเรือหรือไม่
อืม
นี่คือหลักการใหญ่นะครับการที่จะรู้อย่างนั้นก็ต้องดูพยานหลักฐานทั้งหมดไม่ใช่ดูแค่การต่อสู้สำนวนการฟ้อง
ค่ะ
และเผอิญผมไม่ใช่นักกฎหมายคุณเก๋ ผมก็ต้องเป็นคนที่อ่านทุกชิ้นขอเห็นทุกชิ้น
ค่ะ เออ
ว่ามันเกิดกระบวนการอย่างไรเพราะผมรู้น้อย
มันเริ่มผิดปกติตรงไหน
อ่าตรงไหน
แต่อาจารย์ขาคนที่รู้เยอะวันก่อนเขาให้เอกสารเรานิดเดียวเองนะคะอาจารย์
เอ้า จริงหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> เนี่ยนี่ไง
โอ
คนที่รู้เยอะเนี่ยเขายื่นมาให้แค่นี้เราก็นึกว่ามีแค่นี้
้ เราก็นึกว่ามีแค่นี้ปรากฏท่านผู้ชมลองเทียบดูสิครับว่า
ค่ะ
ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด ทีมทนายแม่ชุดเดิมใช้เอกสารเท่านี้แต่ทีมบ้านพระอาทิตย์ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายต้องใช้เอกสารทั้งหมดเท่านี้
ทั้งหมด เออ
แปด สิงหาคม สองห้าหกแปด เทียบกับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด เรียนท่านผู้ชมว่าพวกเราเพิ่งได้รับเอกสารทั้งหมดยังไม่หมดนะครับยังต้องมีอีกยังเหลืออีกบางส่วน
เออ คือที่เห็นเราเงียบๆไปเนี่ยเราทำงานทุกวันเพื่อตามเอกสารทุกชิ้น
ทุกวัน อืม นะแล้วมันไม่ใช่นึกเราจะไปสำเนาเองได้นะครับเจ้าที่ศาลต้องสำเนาและรับรองความถูกต้อง
อืม อืม โอ้โฮ โอ้โฮ อาจารย์
แปลว่ามันต้องถูกประทับว่าถูกต้องเป็นเช่นนี้มาจากศาลไม่ได้เอามาเองหรือเราลักลอบมาจากไหน
ขั้นตอนเยอะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับทำถูกต้องตามกฎหมายท่านผู้ชมครับเฉพาะเรียบเรียงอย่างเดียวเราต้องใช้เวลา
อา
เพราะอะไรครับทำไมบอกไม่อ่านไปเลยเรียบเรียงสำคัญครับ
ค่ะ
เพราะขั้นตอนการเรียบเรียงจะทำให้เราเห็นว่ามันขาดตรงไหนเอกสารแผ่นไหนที่หายไปชำรุดไป
อืม ค่ะ
วัตถุพยานอะไรที่ผิดปกติไป
ค่ะ
เราก็ต้องใช้เวลาเรียบเรียงครับเรียบเรียงถึงจะเห็นถ้าไม่เรียบเรียงจะเห็นได้ยังไง
ค่ะ อา
ณวันนี้ขออนุญาตเบื้องต้นแจ้งท่านผู้ชมเพื่อบอกความคืบหน้าว่ายกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ทำการบ้าน
ค่ะ
ได้แค่ได้แค่กองเอกสารเพราะเรารู้น้อยเทียบกับทีมทนายแม่ชุดเดิม <laughs> ที่ใช้เอกสารเพียงแต่น้อยเท่านั้น
เออเออ
นะครับ และเรียนให้ทราบว่าเอกสารทั้งหมดมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินจ่ายให้คุณแม่เอง
โอ้โฮ
คุณแม่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
อืม
การขยายเวลาในการอุทธรณ์ก็ทีมทนายบ้านพระอาทิตย์ของมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินดำเนินการให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
ค่ะ
ฟรีครับ
อ๋อ อ้าว ไม่เป็นหลักแสนเหรออาจารย์
ฟรี อะไรนะครับ
เห็นทนายชุดก่อนๆก็ก็เป็นหลักแสนนะอาจารย์
บางคนใช่ไหม เขาเป็นหลักแสนทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเป็นมูลนิธิและเรามีอุดมการณ์ตรงกัน
ค่ะ
ว่าเราอยากทำความจริงให้ปรากฏท่านผู้ชมกลับมาดูเอกสารสองชิ้นนี้นิดหนึ่งเพื่อที่ผมเปรียบเทียบไปดูเนี่ยเพราะผมอยากจะให้ความเป็นธรรมกับคุณแม่คุณแตงโม
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมามักจะมีคนบอกว่าคุณแม่เห็นแก่เงินเข้าใจผิด
อืม อืม
แต่ถ้าคุณแม่เห็นแก่เงินจริง
อืม
คุณแม่จะไม่มีทาง ให้ทีมงานบ้านพระอาทิตย์ไปเอาเอกสารเหล่านี้มาอยู่ในมือบ้านพระอาทิตย์เด็ดขาด
ใช่
เพราะคุณแม่สามารถต่อรองได้
ค่ะ
ถ้าคุณแม่จะทำแต่คุณแม่ไม่ทำคุณแม่เลือกจะแสวงหาความจริงกับพวกเราต้อง
อืม ต้องไปเองด้วยนะอาจารย์
ต้องไปด้วยตัวเองด้วยและทุ่มเทมากเพราะฉะนั้นอยากให้กำลังใจคุณแม่แตงโมและอยากให้เข้าใจว่าที่ผ่านมาเพราะคุณแม่แตงโมอยู่ภายใต้การแวดล้อมของผู้คน
ขนาดหลังผ่าตัดอะ เออ อืม
ที่คุณแม่อาจจะไม่รู้
ค่ะ
เรื่องข้อกฎหมายหรือการดำเนินการใดว่าสิ่งใดควรทำหรือสิ่งใดทำได้และทำไม่ได้หรือไม่ก็ได้นะครับอันนั้นผมตอบไม่ได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยทีมงานบ้านพระอาทิตย์จะสนใจในทุกแผ่นของเอกสาร เมื่อท่านผู้ชมให้ความเป็นธรรมกับคุณแม่แล้วนะครับ ผมกลับมาอีกหนึ่งเรื่อง
อืม
ผมเพิ่ง ได้รับข้อมูลว่า เฉพาะเบื้องต้นนะครับตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันวจห้าวัตถุพยานฝ่ายโจทก์ที่ฟ้อง
อืม
ปรากฏว่าเป็นแผ่นซีดี
อืม
ชำรุด
อ้าว
แปลกไหม
แปลกค่ะ
ชำรุด เมื่อชำรุด ก็แปลว่า เรายิ่งสนใจว่ามันชำรุดเรื่องอะไรถูกป่ะเพราะปกติมันก็ไม่ควรจะชำรุดใช่ไหม
เออๆถูกต้องค่ะ
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันชำรุดเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคะอาจารย์?
วัตถุพยานชิ้นนี้ที่มีการชำรุดและต้องทำคำร้องเพื่อขอมาอีกเนี่ย คือวัตถุพยานว่าด้วยกล้องวงจร บางจุด
เออ
ซึ่ง ก็ไม่ต้องแปลกหรอกครับเพราะว่าโจทก์และจำเลยต้องรู้อยู่แล้วว่าคืออะไร
ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมอยากจะรู้ใช่ไหมครับ
อยากรู้ค่ะอาจารย์
กล้องวงจรปิดที่พูนพิพัฒน์ท่าเรือพูนพิพัฒน์
เออ
ซึ่งเป็นจุดสำคัญเพราะมันใกล้ และนับจำนวนได้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะหาใหม่
ค่ะ
และเราก็หาได้นะครับ
มัน มันเพิ่งมาชำรุดตอนส่งมาให้เราเนี่ยเหรออาจารย์ <laughs> หนูอยากรู้
ผมไม่รู้
หรือว่าชำรุดตั้งแต่ตอนส่งให้ศาล
อันนั้นเดี๋ยวเราจะหาความจริงกันนี่แค่การเรียบเรียงเองนะครับท่านผู้ชม
เออ ค่ะ
นั้นท่านผู้ชมก็ต้อง ดำเนินการตามพวกเราต่อว่าพวกเราไม่ทิ้งคดีแตงโมนะครับบางคนหาว่าพวกเราเงียบกริบกับเรื่องเหล่านี้
อืม อืม ใช่ๆ
พวกเราไม่ได้เงียบแต่เราดำเนินการให้ถูกต้อง ทุกขั้นตอนเพื่อแสวงหาความจริงร่วมกันในเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
เรื่องที่สอง
เดี๋ยวเรื่องของอาจารย์ ของอาจารย์ที่อาจารย์โพสต์ข้อมูลลงไป ปรากฏว่า
ว่า
อาจารย์ตรินเข้าไปให้กำลังใจอาจารย์ด้วย
จริงหรือเปล่าครับโอ
เดี๋ยวให้ดูหน่อยข้อมูล
้
เพราะว่าตอนนี้มันก็เกิดกระแสที่ว่าบางคนเขาก็มีการเสียดสีเราว่า อ๋อ คดีแตงโมไม่คืบหน้าแล้วใช่ไหม เออทิ้งแล้วใช่ไหม
ครับ
ไปทำเรื่องอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อาจารย์ตรินก็ไปโพสต์ในภาพที่อาจารย์โพสต์เอกสารที่ได้มาบอกเคียงข้างเสมอครับอาจารย์
โอ้ขอบคุณมากครับสำหรับอาจารย์ตรินเนี่ยโอ้เป็นกำลังใจสำหรับผมมากเพราะผมถือว่าท่านอาจารย์ตรินเนี่ย เป็นคนที่ยืนหลักในความถูกต้องเสมอ
ค่ะ
เป็นคนที่ตั้งใจและทุ่มเทเอาจริงเอาจังกับการแสวงหาความจริง เพื่อความยุติธรรม
ถูกต้อง
และฉีกหน้ากากคนทำไม่ดี
ถูกต้องค่ะ
และผมจะเรียนให้ทราบว่าในคดีที่เป็นอยู่ในขณะนี้ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้
เออ ค่ะ
อาจารย์ตรินที่จริงคุยกับผมมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
โอ้โฮ
ปลายปีที่แล้ว
นะคะอาจารย์
แปลว่าอะไรคนอย่างอาจารย์ตรินที่จะมาพูดวันนี้เหรอครับ
ค่ะ ๆ
ป่านนี้พยานหลักฐานในสิ่งที่กำลังแสวงหาความจริงลึกมากกว่าตอนที่เจอผมซะอีก
อื้อฮือ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมมั่นใจอาจารย์ตรินนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าไม่แม่นยำท่านก็จะไม่พูดเด็ดขาด
ไม่พูดนะอืม
เป็นคนที่ผมให้กำลังใจเสมอเช่นเดียวกันนะครับ
และแน่นอนทั้งสองท่านก็จะค้นหาความจริงเรื่องแตงโม
แน่นอน
จนได้คำตอบในที่สุดนะคะ
ครับ อันนี้ก็เรื่องที่สองก็ขอบคุณท่านอาจารย์ตรินมาด้วยนะ